ประวัติ
เหรียญนี้เป็นของคอลเลกชันดร.นอร์มัน
ที่มา
จาคอบคนส่องไปทุกคนบอกเกหมดตำราฝรั่งไม่เคยเห็นไม่เคยมีระบุแต่มาสังเกตดู8นาฬิกามันก็อยู่ตรง8นาฬิกาจริงนะในตัวเนี้ย
800,000
เป็นราคาที่จับต้องได้ทุกคนนะฮะอย่าปล่อยโอกาสไป
เนี่ยค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากทราบว่าการประมูลครั้งที่ 62 เนี่ยจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือก็เป็นโปสการ์ดที่ทางบริษัทเนี่ยเรียกอะไรเหมือนเป็นบัตรเชิญให้แบบเข้า
ข่าวสารนะ
ข่าวสารว่าแบบมีการประมูลครั้งที่ 62 นะคะ ว่าแบบจะมีประมูลครั้งถัดไปเนี่ยเป็นวันที่ 10 และ 11 ธันวาคมนะคะ ปิดรับสินค้าเนี่ย 15 ตุลาคมนะคะ สถานที่เที่ยวนี้จัดที่
โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์พระราม 3
ข้าวมันไก่มาเลยค่ะ
มาข้าวมันไก่แน่นอน
ข้าวมันไก่แน่นอน
ยอดข้าวมันไก่ของประเทศไทย
แล้วก็เนี่ยอันนี้ให้คุณเจมส์เล่าดีกว่าเนี่ยในโปสการ์ดเนี่ยโหมีแต่ตัวแบบ
มีความสำคัญนะโปสการ์ดใบนี้เนี่ย อาจจะเป็นมีราคาได้ในอนาคตคุณวิทูล ทำมาเยอะไหมฮะโปสการ์ด
ก็ทำมาประมาณ 8,000 ใบตามรายชื่อสมาชิกเรา
โอ้สมาชิก 8,000 เลยครับ
ครับ
ไม่ธรรมดานะคุณอาจจะเป็นคนที่1ใน
แล้วก็ส่งให้ทุกคน
8,000 แต่ผมเชื่อว่าใน 8,000 คนนี้มันอาจจะมี ไม่กี่ร้อยคนก็ได้ที่เก็บสภาพสวยๆ ดูแลอย่างดีเหมือนของพวกนี้ มันอาจจะผลิตเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นแต่วันที่มันเก็บมาถึงเป็นร้อยร้อยปีผ่านมาเนี่ยเหมือนล่าสุดอะคลิปล่าสุดผมเห็นแล้วสงสารเจ้าของเลยไออัลบั้มสแตมอะ
เละตุ้มเป๊ะ
จุ่มน้ำอะเละตุ้มเป๊ะมันเละจริงๆอะเละแบบหัวใจสลายถ้าคนรักของนะหัวใจสลายนะ
ผมตั้งชื่อให้เลยตุ้มเป๊กคงไม่ผิดนะ
เละเละตุ้มเป๊ะนี่เป็นชื่อคลิป
แล้วคุณคิดดูสิว่าตอนนี้เดือนตุลาคมปี65เนี่ยน้ำท่วมหลายจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่ก็ไม่รอดแล้วทุกคนคิดดูว่าเซฟเนี่ยไอ้ที่ใส่ของรักเราเนี่ยมันอยู่ชั้นล่างกันทั้งนั้นแหละแต่ละบ้านเนี่ย นะฮะมันก็เลยมีโอกาสที่เกิดความเสียหายทีนี้เมื่อกี้เนี่ยคลิปแรกๆอ่ะทุกท่านได้ชมเรื่องเหรียญ10 บาท33นะคนได้มีความรู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจากแบบหลายปีมีเรื่องเล่ามีสตอรี่แตกต่างกันไปเนี่ย ปี65ผ่านไปประมาณ30กว่าปีเพิ่งมาสรุปนะคลิปเมื่อกี้ผมเพิ่งกระจ่างในตัวเลขว่าใครเป็นใครยังไงเนี่ยเมื่อเดือนนี้เองครั้งแรกไปออกรายการคุณปัญญายังรู้น้อยกว่าที่คุยวันนี้เลย
โอ้แต่คุณเจมส์ก็ทำมาหลายคลิปมากเลยนะ
ทำอะไรคิด
เหมือนข้อมูลก็อัปเดตเรื่อยๆ
ก็ถ้า
ต้องอัปเดต
ด้วย
มีอัปเดตกว่านี้ก็ทำใหม่ได้
ใช่ ใช่ถ้ามี
ทำต่อ
33ทองคำมาเนี่ยก็ไม่รู้ <laughs> ต่อใครตัวมัน <laughs> ทีนี้นะครับเราพูดถึงเหรียญบนไปแล้วเรามาพูดถึงเหรียญล่างดีกว่า เหรียญล่างเนี่ยนะพูดได้เลยว่าเป็นเหมือนเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไน
อันนี้เหรียญหนวดปะคะ
ฮะเหรียญหนวด แต่ว่าเป็นเหรียญหนวดที่คนดูถ้าคนดูธรรมดาโอ้ยไม่สวยอ่ะ สภาพอย่างนี้ก็ AU เกือบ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 สวยแต่ไม่สวยแต่ดูผิวดูอะไรพวกนี้ มันดูไม่มีเสน่ห์ แล้วมันก็ผ่านในงานประมูลหลายครั้ง โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า เหรียญนี้เป็น
เพชรมันอยู่ตรงไหน
เพชรล้ำค่า หลอกให้ฝรั่งลงงงไปหลายคนแล้วล่ะเอาจริง รวมถึงผมด้วย
คือเหรียญเนี้ยอันนี้เราจะเข้าเลยไหมอันเนี้ยอ๋อโอเคอ่ะ
นี่เข้าเลยนี่เหรียญนี้เลยนี่เหรียญนี้เลยให้คุณวิทูลถือนี่
อันเนี้ยไอสงสัยว่าคือแต่เดิมเนี่ยเหรียญเนี้ยไม่ได้อยู่ในไทยใช่ป่ะคะ
ต้องถามคุณวิทูลแล้วล่ะประวั
เหรียญนี้เป็นของคอลเลกชันดร.นอร์มัน
ติ ที่มาเนี่ย
จาคอบ นะครับก่อนอื่นถ้าอยากจะรู้ว่าดร.นอร์มัน จาคอบเป็นใครเป็นนักดร. นอร์มัน จาคอบ เป็นนักสะสมระดับโลกนะ ถ้าท่านอยู่ตอนนี้ก็คงอายุประมาณ100 ปีแล้วมั้งหรือ100 กว่าแล้วนะท่านก็ทำงานแถบเอเชียเยอะไปทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งอะไรก็ไปเรื่อยฝรั่งสมัยก่อนก็แล้วแต่หน้าที่ก็ไปทางเอเชียทุกประเทศที่ไป แกสะสมของไว้เหรียญ แบงก์ของแต่ประเทศไว้เยอะมากแล้วก็สะสมแต่ของดีๆแกเป็นคนที่กล้าซื้อในสมัยนั้นซึ่งไม่มีใครซื้อแกก็ซื้อไว้หมด เหรียญคอลเลกชันจีนแกก็สุดยอด นะผมมีโอกาส15 ปีแล้วไปประมูลเหรียญ คอลเลกชันนอร์มันเจอกับของเหรียญจีน ในห้องประมูลเริ่ม9 โมงเช้าจบตี 3แค่200 กว่ารายการ
โอ้ของเขาหมดเลย
200 กว่า200 รายการผมอยากได้เหรียญเดียวอยู่รายการที่200นิดหน่อย
อยู่ตั้งตี 3
แล้วก็ไม่ได้
โอ้โหอันนี้นะ อย่างน้อยก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะ
อยู่ในเหตุการณ์นะแล้วก็ อันนี้ พูดถึงแกแล้วเช่นเดียวมี เหรียญญี่ปุ่นแบงก์ญี่ปุ่นแกก็สุดยอดมากแกก็ขายไปแล้ว นะครับ
เกาหลี
เกาหลีก็สุดยอดมาก
ชุดคอลเลคชันเกาหลีนะครับทุกท่านถ้าใครไม่ทราบนะยังไม่รู้ว่าดร.นอร์แมนนี่เจ๋งขนาดไหนนะเหรียญสุดยอดของเกาหลีเนี่ยนะครับเฉพาะของเกาหลีที่ประมูลนะประมาณ 600-700 ล้านบาทมูลค่า 600-700 ล้านบาทถ้าจะไม่ผิด
แสดงว่าแบบเหมือนคอลเลกชันของดรนอร์แมนเนี่ยคือมีน่าจะเรียกว่าแบบมีเป็นหลายหลายพันพันชิ้นเลยวะคะ
มัน
มันเป็นที่สุด ของชิ้นยอดอ่ะของยอดมากกว่า มันไม่
จำนวนไม่เยอะแต่มีแต่หัวทั้งนั้น
จำนวนไม่เยอะ มีแต่หัว
นะหางไม่ซื้อซื้อแต่หัวหมดมีแต่ คืออะไรสุดยอดมาอยู่ที่แกหมดแกก็เงินคงเหลือเฟือมากในสมัยนั้นเพราะ เป็นยศนายพลด้วย เป็นด็อกเตอร์ด้วยเป็นนายพลด้วยอะไรก็ นะทำแต่งานก็คงไม่มีนะแล้วทุกคนรู้ว่าท่านสะสมบางคนเขาก็เอามาให้มาอะไรก็เยอะนะ
อันนี้ต้องถามพ่อในระดับสากลนะที่จากที่พ่อเดินทางไปมาเนี่ยค่ะ
ในสมัยนั้น ครับ ครับ
ถ้าเอ่ยชื่อดรนอร์แมนนี่คือทุกคนแบบ
รู้จักเลย
อ๋อเลยใช่ไหม
น้องมันจะไม่รู้จักต้องบอกว่านอร์มันจาคอบ
นอร์แมนมันเยอะ
นอร์มันมันเยอะต้องนอร์มันจาคอบต้องชื่อและ เกี่ยวกับวงการเหรียญจะรู้แต่ถ้านอร์แมนจาคอบวงการอื่นก็อาจจะมีเพราะชื่อเขาก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ใช่
นะก็บอกนอร์แมนจาคอบวงการเหรียญนี่เขารู้เลยว่าสุดยอดที่สุดแล้ว คือเขา โดยเฉพาะในเอเชียซึ่งเขามาทำงานเนี่ยเป็น10 ปีวนไปวนมาแถวเนี้ยทุกประเทศไปเนี่ยรวมทั้งไทยด้วย ซึ่งเขาเล่นตั้งแต่ตอนไม่มีใครเล่นน่ะ เขาจะซื้อแพงถูกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอกในสมัยนั้นแต่ก็ แกก็คงไม่ได้ไปเดินร้านซื้อเองอ่ะพวกนี้มันคือต้องสั่งให้คนเอามา
ก็เป็นหนึ่งในนักสะสมระดับตำนานของเหรียญระดับโลกเลยนะ
นะ ตำนาน ชอบรักชอบนะแล้วก็สั่ง นะ คอลเลกชันดีๆอยู่ใน ราชวงศ์กษัตริย์บาง พระองค์เนี่ยคอลเลกชันสวยๆก็ยังไม่มีเทียบเท่าของนอร์แมนจาคอบนะ
ครับ
ไม่ธรรมดาแล้วหลายๆตัวนี่มันเป็นสุดยอดอะ มีอยู่ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นซึ่งแกก็จะมี
ใช่
ไอ้พวกมีเป็นร้อยๆแกไม่มี แกไอ้พวกที่3เหรียญ5เหรียญ10เหรียญเนี่ยแกก็จะมีของแก
แล้วคิดดูนะว่าเหรียญ top ของเมืองไทยเนี่ยนะ
ไปอยู่กับแก
อย่างเหรียญตัวอย่างสมัยต้นรัชกาลที่9เนี่ยนะอยู่ที่เขาหลายเหรียญนะ เดี๋ยววันนี้ใครที่อยากรู้จักลังสะสมของดร.นอร์แมนจาคอบเนี่ยจะได้เห็นไปบางส่วนที่โชคดีมากที่มารวมตัวได้แต่วันนี้ ในเซตเนี่ยที่เห็นก่อนอันนี้คือ เหรียญที่เขาเรียกว่า มีโอกาสถึงมือทุกคนเพราะมันมีมากกว่านี้แต่มันไม่ถึงมือคนแล้วล่ะเพราะว่าใครๆก็อยากได้
คือพูดชื่อไปแบบใครก็อยากได้ทุกคน่แบบอยากจะรีบมาจองแต่ว่ามีเจ้าของไปหมดแล้ว
ใช
เอาว่าอันนี้ที่ว่าเราจะเข้าประมูล
อ๋อ
นะ
ไอ้ที่เหลือเนี่ยคุณได้แต่ดู
นะครับ
จับก็ไม่ได้จับด้วยนะอันนี้คุณได้ดูได้จับ
คราวนี้ ก็อันนี้เนี่ยเหรียญเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงว่าที่เหรียญคอลเลกชันจีนที่ผมไปมา10 กว่าปีแล้วผมก็ได้รู้จักความยิ่งใหญ่ของเขาผมก็ติดตามเขามารู้ว่าเขามีของประเทศอื่นเฮ้ยมีไทยแลนด์ไหมมีไหมบอกโอ้ยไทยแลนด์กิ๊กก๊อกมีสมัยยังไม่มี
อ๋อคือสมัย
ประเทศอื่นเขาอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นคือด็อกเตอร์เออตอนนี้ปัจจุบันด็อกเตอร์ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
แล้วไหม ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหม
นะแล้วพ่อได้มีโอกาสคุยกับลูกชายเขานะแล้วเราดูนะในตอนนั้นนะก็ทึ่งอ่ะอยากจะรู้จักอ่ะอยากจะ อะไรกันขนาดนี้ค
คนระดับโลก
นในตำนานน่ะ
คนในตำนาน
ใครก็อยากรู้จัก
อยากจะ
เหรียญของคนในตำนานอันนี้ก็เหรียญหนึ่งนะ
น้องมี แล้วก็ประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วอ่ะ พ่อก็มีโอกาสได้เห็นของจริง นะ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย
เหรียญนี้เหรอ
ทั้งคอลเลกชันเลย
คอลเลคชันเหรียญไทย
เกือบแล้วก็อึ้งเลยแล้วก็ จำมาติดตาเลยนะก็เห็นแล้วก็รู้ว่าเขามีอะไร แล้วเราก็เฝ้ารอเพราะเขาก็ยังไม่ยอมขายสักที เพิ่งมาขายประมาณสัก3 ปีที่แล้วไปประมูลที่ฮ่องกง คอลเลกชันของท่านทั้ง นักสะสมไทย ระดับ สูงๆหน่อยนะระดับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผมว่า
ต้องรู้จักท่าน
รู้จักเซลล์นี้ทั้งนั้น
อืม
รู้ว่ามีการขายเกิดขึ้นยิ่งใหญ่มากนะเราก็มีการลงคลิปหลายทีก็อยากให้ทุกคน นะอันนี้ก็คือหนึ่งในเหรียญที่อยู่ในคอลเลกชัน ผมว่ามีคนมองพลาดไปเยอะ
มีเยอะครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่าเวลาเราเล่นเหรียญเนี่ยเราอ่านรายละเอียดข้างบนไง
ผม หลายๆคน
แต่รายละเอียดข้างบนเนี่ยมันไม่ระบุสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของเหรียญเหรียญนี้ไว้
ปกติเนี่ยเขาก็คือถ้าดูผ่านๆเราก็รู้แหละว่าเป็นเหรียญหนวดแต่ว่าอันเนี้ย ไม่แตกต่างจากเหรียญปกติยังไงอะคะ
นี่ไง ใบนี้ทำให้คนไทยตาสว่างหลายคนอย่างน้อย 8,000 คนที่ได้รับเนี่ยฮะคืออะไร8นาฬิกา ถ้าคนไม่เล่นเหรียญลึกนะไม่มีทางเข้าใจคำว่า8นาฬิกาเหรียญนี้คือหนึ่งในไม่กี่เหรียญที่ค้นพบในโลกนี้8นาฬิกา
อันเนี้ยปกติอะถ้าเหรียญหนวดเนี่ย อันนี้เป็นชื่อคนที่เขาปั้นใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่ออกัสปาเต้
เอปาเต้นี่คือ
เอปาเต้
คนที่แกะ บล็อก
ปกติเนี่ย
ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติก็คนที่แกะบล็อกก็จะมีชื่อเขาอยู่บนเหรียญ
ปกติเนี่ย
ในยุคนั้นเขาจะมี
เอปาเต้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหนอะคะ
มันอยู่ที่บาร์
เอปาเต้จะอยู่ที่4นาฬิกาตรงบ่าฝั่งนี้4นาฬิกาก็เหรียญเอา
นี่อยู่ตรงนี้
เหรียญทั่วไป
ต้องเทียบต้องเทียบต้องเทียบ
เนี่ย ตัวนี้เหรียญธรรมดา เห็นไหม เอปาเต้4นาฬิกา
อ๋อมันจะต้อง
มันจะอยู่ตรงบ่านี้อยู่ตรงบ่า
อยู่ตรงบ่า
และ
4 โมงเย็นกับ2 ทุ่ม
4 โมงเย็น
ก็เราเลข4นาฬิกาเป็น position ปกติ แล้วมาดูตัวพิเศษตัวนี้4นาฬิกาตรงนี้ไม่มีเอปาเต้ คนส่องไปทุกคนบอกเก้หมด
อ๋อ
หรือว่าเอ้ยไม่ใช่
ไม่มีเขาดูตรงนี้กันปิดตำรา
ผิดตำรา
อ๋อ
ตำราไม่มีระบุ
ใช่
ตำราฝรั่งไม่เคยเห็นไม่เคยมีระบุ นะงั้น เกรดพวกนี้มันมาจากฝรั่งเพราะงั้นฝรั่งก็ ความรู้มันก็ไม่ถึงแต่คนไทยมีรู้กันเยอะพอสมควรระดับท็อปๆเขาก็รู้กัน
ต้องหัวจะรู้ใช่
ว่ามี 8นาฬิกา
ใช่
แต่มาสังเกตดู8นาฬิกามันก็อยู่ตรง8นาฬิกาจริงนะในตัวเนี้ย
ใช่
นะ เดี๋ยวเอาใส่รูป insert ไปมันจะมีให้เนี่ยตรงนี้8นาฬิการูป insert จะชัดเจนมาก นะก็ ตอนประมูลน้องมันจะขับ3 ปีแล้ว บอกต้นทุนก็ได้ว่าราคาตอนนั้นจบไปที่ 16,000 เหรียญ US นะตอนนั้น 16,000 เหรียญก็ประมาณ33 บาทนะก็เท่าไหร่500,000 กว่าบาทนะ 600,000 บาท
ราคาเท่ากับเหรียญตัวอย่างปกติ
ไม่มีใครสนใจส่วนหนึ่งก็คือว่าสภาพมัน AU 58 เพราะเหรียญ SA เนี่ย แบบ4นาฬิกา SA เราก็มี ปกติมัน60เกรดมัน64 65 66 ขึ้นทั้งนั้น
ครับ
อันนี้เป็นพอเหรียญ58 ทุกคนก็ ไม่ค่อยไปมองมันมองข้ามแล้วก็มองอ่านแต่
มองข้าม
label แล้วก็ไม่ไปสังเกตส่วนหนึ่งก็ไม่เคยเจอ8นาฬิกาคนที่เห็น8นาฬิกาตัวจริงผมว่ามีไม่กี่คนในโลก
ไม่มีกี่คนนะ
นะไอคนที่เคยเห็นก็ไม่รู้ว่า8นาฬิกา
อ้าว
ผมว่าไม่เกิน
อัน
20 คนดีกว่า
อันเนี้ยแบบแล้วคือเขาแบบไปเห็นได้ไงว่าแบบ เอ้ยอันเนี้ยมันไม่อันเนี้ยมันเป็นตัวพิเศษอะเหมือนแบบเขาไปรู้กันตอนไหน
ผมว่าเรารู้ตอนคุณวิทูลพูดนี่แหละจริงไม่ได้พูดเล่น
มารู้ประมูลเสร็จไปแล้วที่ฮ่องกงยังไม่มีใครรู้เลย
เออ
จริงเหรอ
จริง
ผ่านไป3 ปียังไม่พ่อก็ตามแล้วตามอีก
คือคนไม่สังเกตอ่ะ
บางคนไม่รู้แล้วราคาจบไปงี้มันคือราคาที่เขาไม่รู้แน่นอนอยู่แล้ว
ราคารั่วถ้าพูดแบบวงการเขาบอกราคารั่ว
คือปกติเนี่ยเหรียญหนวดอะที่เขาซื้อขายกันอะอยู่ที่ หลักแสนเท่าไหร่อะคะ
ก็ ล่าสุดเราขายไปที่ประมูล8 เดือนที่แล้ว2 ล้านบาท
เหรียญตัวอย่างนะ
เหรียญตัวอย่าง
มันเป็นเหรียญตัวอย่างนะ
เหรียญตัวอย่าง4 นาฬิกาแบบอันเนี้ย 4 นาฬิกา
แต่ว่า ไอ้นั่นเหรียญตัวอย่าง4นาฬิกาอันนี้มันหายากกว่าอีกเยอะเยอะมาก
4 นาฬิกาอันนี้8 นาฬิกา
ใช่
ก็คือเป็นเหรียญตัวอย่างแหละ
เหรียญตัวอย่างนั่นแหละ
แต่อ๋อแต่ว่าพอด้วยความที่แบบเหมือน ตำราฝรั่งก็อาจจะไม่ได้แบบมีบันทึกไว้อะไรอย่างงี้
ไม่มีบันทึกเพราะมันไม่เคยเห็น
อ๋อ
นะมันไม่มาถามคนไทยเนี่ย
ใช่ไม่โทรหาว่าคุณวิทูลมีจริงไหมแบบนี้
คนไทยเคยเห็น ใช่ นะมันถ้าก็ไม่งั้นบางทีฝรั่งเขาก็มีความรู้ในระดับหนึ่งแต่บางอย่างมันก็ต้องคนไทยต้องชัดเจนกว่านะ
มันค่อนข้างลึก
ลึกเวลาส่วนลึกอะไรเนี่ยนะมันก็จะมีบางหลายๆครั้งเนี่ยมันจะมองเหรียญรอสี่เฟืองเนี่ยเป็นบรรณาการไอเหรียญบรรณาการก็มองเป็นเหรียญรอสี่ธรรมดาก็บ่อยครั้ง
เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ชมนี่
เห รียญบาทรอสี่ บรรณาการมันก็มองเป็นเหรียญรอสี่ธรรมดาซึ่ง ก็เจอบ่อยครั้งแล้วก็ซื้อมาได้ในราคาปกติ เพราะงั้นถ้าใครดู ชอบเล่นเว็บไซต์เล่นอะไรใน eBay นะเห็นรอ4 บาทหนึ่งกับเฟืองเอาดูดีๆนะ
ใครรู้
มันเป็นถ้ามันเป็นบรรณาการคุณก็แจ็คพอตแตก
ถูกหวยเลยแหละ
แล้วมันมีเยอะ ผมบอกคุณได้ว่ามีเยอะไอ้ตลับยี่ห้อเนี้ยมีเยอะที่สุด เพราะว่าผมจับมาแล้วหลายตัว
โอ้
ก็นี่บอกเลยนะก็
ในวงการ
พวกคุณจะไปหาดู
8นาฬิกาคุณวิทูลเห็นว่ามันมีกี่ตัวที่เห็นเลยมีหลักฐาน
ผมเห็นเลย
เห็นมีกี่ตัว8นาฬิกา
ก็มีอยู่2ตัวแล้วก็ตัวนี้ตัวที่3นะอีก2ตัวยังไม่ได้รับการเกรด
ครับ ครับ
แต่ก็มองแล้วสภาพน่าจะสวยกว่านี้
ครับ
นะครับ อีกตัวหนึ่งก็มีการบอกว่ามีอยู่แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันเพราะว่า ตราบใดถ้าผมยังไม่เห็นของจริงผมก็ถือว่ายังไม่มี
อ่า
แต่ก็ตีไว้เผื่อว่าเป็น4เหรียญ
อ๋อแล้ว
แต่ที่ชัดๆนี่คือ
ครับ
1 2 3นะครับไอ้2เหรียญนั้นไม่ต้องพูดถึงณตอนนี้ก็ อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่
ครับ
นะก็คงรอสัก20 ปีนะแล้วค่อยคุยกันใหม่ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ20 ปีจะรอไหวไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ผมคงไม่รอพวกคุณรอกันเองแล้วกัน
ก็คือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีโอกาสแทบไม่มีโอกาสจะออกมาอีกเลยว่า
ก็มันก็จะอยู่ในไอ้2เหรียญนั้นนะที่พูดถึงเนี่ยเนื่องจากว่า ตอนซื้อขายกันเนี่ยเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ราคามันไม่ได้ถูก
รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่ซื้อกัน
รุ่นใหญ่เขาเล่นกัน ไม่ได้ถูก บอกได้เลยนะรุ่นหน้า10 ปีที่แล้วอ่ะ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ นะ ซื้อกันเพราะเหรียญหนึ่งเนี่ยพ่อเป็นคนจับมาอีกเหรียญหนึ่งมันไป นะมันมาทั้งคู่
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะว่าการที่บอกว่าคำบอกว่าผู้รุ่นใหญ่เขาซื้อกันเนี่ยราคามันไม่ใช่เหมือนกับที่ทุกคนเห็นนะมันมีเหรียญที่มันเป็นระดับพลาสติกเหรียญที่มันสุดยอดเลยอ่ะ คุณไม่มีโอกาสได้เห็นแม้แต่ครั้งเดียวไม่ออกในสื่อด้วยซ้ำเขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ซื้อเนี่ย
ไม่ได้ออก เขาซื้อแล้วก็หายไปเลยก็เงียบไปเลยก็จะรู้กันเฉพาะภายในเท่านั้นเอง
มัน ซื้อผ่านแล้วหายไปเลยใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีของยอดแบบนี้คุณไม่ต้องไปตื่นเต้นคุณอยากขายเงียบๆก็ได้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบตระกูลมหาเศรษฐีไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะเอาของคุณมาประมูลให้เห็นมันหายไปเยอะแยะที่มัน
ถ้าอยากจะขาย
ไม่ได้ปรากฏใช่
นะ ถ้าขายไม่เป็นมานี่เดี๋ยวจัดการให้
ใช่อันนี้ที่สำคัญเขา
<laughs> มาคุณเจมก็ได้สบายมากมีแต่คนรอถ้าของดีจริง
<laughs> มีแต่คนรอไม่ต้องมากลัวว่าจะมีคนซื้อไหมหลายๆคำถามนะจริงหรือเปล่ามีคนซื้อไหมขอให้จริงขอให้แบบนี้เถอะ
แล้วก็ขอ เอามีของมาก่อนแล้วก็มาคุยกัน
มีของคุยกัน
นะสภาพไหนก็ว่าไปแล้วก็ ก็ถือว่าโชคดีนะของเสรีนะที่ได้ นะ3เหรียญ ที่อยู่ในที่มีอยู่ในระบบผมก็ได้จับมาแล้วทั้ง3เหรียญรู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก
หายากในตำนาน
แล้วก็เหรียญหนึ่งผมก็ได้ขายเหรียญนี้ก็กำลังจะมูลก็ผมก็จะเป็นคนประมูลผมก็รู้สึกว่าภูมิใจมาก2ใน3นี่ ได้ผ่านการจัดการของผมไปแล้วก็เป็นเหรียญในตำนานจริงก็จะเป็นเหรียญเดียวที่สามารถซื้อขายได้ตอนนี้นะครับ
จริงๆ
เหรียญเหรียญอ่ะ
แล้วของนักสะสมในตำนานอีกด้วย
นั่นอีกด้วย
ถ้าคุณเอาให้ใครนะบอกอ๋อผมมีแค่เหรียญเดียวสมมตินะผมมีเหรียญของดร.นอร์แมนจาคอบนี่โอ้โคตรเท่เลยนะคือแบบว่า
เท่มากเท่มาก
ใครจะมีอันนี้นะคุณอาจจะซื้อเหรียญได้เหรียญตัวอย่างเนี่ยอาจจะมีสัก5เหรียญก็ได้นะเฮ้ยนี่8นาฬิกาดร.นอร์แมนจาคอบเว้ยนี่ของคนในตำนาน
แค่ชื่อก็
แค่ชื่อก็รับรู้กันอยู่แล้ว
กินเลยค่ะ
คุณไปบอกใครว่าอ๋อผมเก็บของดร.นอร์แมนไว้เนี่ยนะเขารู้กันทั้งโลกว่าลังนี้นะมันยอดเหรียญยอดมนุษย์อ่ะ
เขารู้ต้นทุนคุณเท่าไหร่เขารู้กันหมดเพราะว่ามันเป็น
ใช่รู้กันหมด World Record
ข้อมูลเปิดเผย
ใช่
นะเขา
สามารถแบบไปหาได้เลยใช่ไหม
หาได้กดเข้าไปก็รู้
ใช่
อ๋อ
แล้วว่าเหรียญนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่
ที่คุณเจมส์ทำคลิป สรุปอันล่าสุดใช่ไหมคะเอ้ยเมื่อเร็วๆเนี่ยที่พูดของดรนอร์แมนนี่ก็คือหนึ่งในชิ้นนั้นก็มีอันนี้ด้วย
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
ยังไม่โผล่ตอนนั้นยัง
เอา
เฮ้ยเพิ่งมาดูโปสการ์ดเอ้านี่8นาฬิกาผมเห็นคืออันนี้นะ
คลิปออนไปแล้ว
ใครอ่ะที่แบบพวกหัวเล่นเหรียญเนี่ยอย่างคุณวิทูลก็รู้มันครับผมว่ามันไม่เกิน20คนหรอก มันต้องดูตลอดเดี๋ยวอาทิตย์นึงต้องกดดูแล้วมันมีอะไรเข้ามา อันนี้เห็นผ่านตา แต่มันไม่มีละเอียดบอกว่ามันเป็นอะไรเราไม่ได้เข้าไปเจาะขยายรูปเอ้ามัน8นาฬิกา
ก็ต้องขอจริงๆผมมาเห็นมันตั้งแต่5 ปีที่แล้วแล้ว
โอ้โหโดนเกทับ
แต่ก็ต้องขออนุญาตเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นเหมือนกัน
เข้าใจคือนี่ต้องเข้าใจนะบางครั้งเนี่ยคนที่เขามีความรู้อ่ะพอถึงเวลาสิ่งที่ตัวเองรู้ปุ๊บเนี่ย
<laughs>
บอกไปนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเลยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณยังตาไม่ถึงคุณก็ให้คนที่เขาตาถึงซื้อไปก่อนนี่คือประเด็นสำคัญ
ไม่ได้เกิดประโยชน์ นี่ผมก็ตามล่ามาได้ก็โอเคก็เป็นโอกาสของนักสะสมทุกท่านในประเทศไทยแล้วนะ เหรียญนี้มันอยู่ ก็ตั้งแต่ปี 1908
ครับ
ใช่ไหม1908 ก็กี่ปีแล้วอ่ะก็ เพิ่งกลับมาเมืองไทยนะเนี่ย100 กว่าปี
ครับ
ครั้งแรกเพิ่งกลับมาเมืองไทยก็เอาให้มันอยู่นะ อย่าบอกว่าฝรั่งซื้อไม่เป็นนะซื้อเป็นนะครับถ้ามันรู้
ใช่ถ้าเขารู้
ก็คือ
ว่า8 นาฬิกาแล้วหลังจากคลิปนี้นะมันเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ก็คือไม่ใช่มีแต่คนไทยที่เล่น
ใช่เล่นทั่วโลก คือบางคนเนี่ยเขาล่างานคอลเลกชันของดรนอร์แมนด้วยซ้ำ
เหรียญดีๆณปัจจุบันนี้เหรียญดีๆที่เราสะสมอยู่ที่แพงๆ ต้นตอมาจากเมืองนอกทั้งนั้น
ใช่
ไม่ใช่มาจากนักสะสมไทย
ถูก
หลักๆนะเพราะงั้นบางทีเราก็ต้องให้เกียรตินักสะสมต่างชาติที่เขารักษาสมบัติชั้นดีไว้ให้เรา เราก็เพียงแต่ไปจ่ายค่ารักษาให้เขาไป นะแล้วก็เราก็เอามารักษาต่อแล้วกันให้ได้ให้อยู่กับเรา นะอย่าไปรีโพยตีพายทำไมไม่ซื้อกลับนะ
ด้านหลังอะค่ะก็คือเหมือนปกติทุกอย่างใช่ปะคะ
เหมือนทุกอย่างเป็นเอเซเหมือนทุกอย่าง
ต่างกันแค่8 นาฬิกา
ปกติ แค่8 นาฬิกานั่นเอง
โอ้
เชิญ
ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นเอาเพก
800,000
800,000 บาท
เหรียญระดับตำนานนะ
เป็ นราคาที่จับต้องได้ทุกคนนะฮะอย่าปล่อยโอกาสไป ต้นทุนเราก็รู้แล้วเขาก็ประมาณ 600,000 ผมไปตามลงตามล่ามากว่าจะมาถึงมาอะไรเปลี่ยนมือไป2
ครับ
มือ3 มือยังไม่มีใครเห็นคิดดู สามารถหลุดไปได้เพราะมันไปที่มันไปเป็นยวงอ่ะเราก็มีปัญญาไปเราต้องการแค่เหรียญเดียวนะไม่ต้องการเป็นยวงก็ไม่มีปัญญาไปทำ ตอนนี้มันมีโอกาส คุณมีโอกาสได้ซื้อ เดี่ยวๆเลยไม่ต้องไปซื้อยกๆ
ถ้าถามว่าหายากที่เลเวลเดียวกันก็พระพักตรงเสี้ยวอ่ะ
ก็ระดับนั้นเลยนะครับ
ล้านกว่าบาท2 ล้านแล้วแต่คุณจะมองแล้วแต่คุณจะมองแต่ว่า
แล้วแต่เรามองแล้วครับมัน
นี่นะมียี่ห้อนี้การันตีนะว่าเหรียญนี้ระดับโลกนะ คนระดับโลกเก็บเหรียญนักเก็บในตำนาน
นั่นก็ตำนานจริงน้องใช่ครับตำนานเขาไม่ได้ไทยนี่เป็นปลายแถวเขานะ เหรียญไทยนี่ปลายแถวจริงๆ
ขนาดนักเก็บในตำนานของเมืองไทยอ่ะผมยังอยากได้เลยนะ ถ้าใครอาจจะ ผมว่ารุ่นใหญ่รู้จักคุณชาลส์จวตถ้าไหนนะคอลเลคชันคุณชาลส์จวตนะโอ้สวยๆนะเนี่ยยังขอเอ่ยนามคุณหมอชยศเนี่ยอ๋อรู้อันนี้รู้เลยที่ของคุณชาลส์จวตนี่สวยอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าท่านยังไม่ได้มีชื่อใน
ไม่มี ใช่ ใช่ ไม่มี
เกรดนะนั้นท่านตายจากไปนานแล้ว
จากไปนาน
โอ้ยเหรียญอื่นเลยหมองเลยเนี่ยพอเหรียญนี้ออกเหรียญอื่นหาง่ายหมดเลย
มีของท่านอีกตั้งสองอันเนี่ยคุณเจมส์
มีอ๋อแต่นี่ก็ถือว่าหายากอันนี้ก็เป็นเหรียญตัวอย่างใช่ไหมครับเนื้อทองแดงใช่ไหมฮะ ตัวสลึงเนาะ
ตัวสลึงครับ
ตัวสลึงตัวอย่างรอ4นี่ราคาเริ่ม
รอสี่
50,000 แต่ว่าเหรียญนี้สวยกว่าเหรียญที่ผมมีผมเคยซื้อเหรียญสวยนะสภาพ หย่อนกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้อาจจะติด detail นะแต่จริงผิวเขาสวยมากเลยนะ
มัน มีผิวสวยมากแต่มันมีขนแมวหน่อย
มีขนแมวหน่อย
นะ
เหรียญสภาพ
จริงๆแล้วสวยมาก
ผมที่ผมมีหย่อนกว่านี้นะผมซื้อ 60,000 เมื่อ10 ปีแล้วมั้ง10 ปีที่แล้ว 60,000 นะเหรียญนี้เริ่ม 50,000 อันนึกเอาแล้วกันว่า
ก็มันมาจากนอร์มันจาคอบเหมือนกัน
โอ้
ต้นทุนเก่าเขาจากนอร์มันจาคอบก็มาสัก 30,000 นะเริ่ม 50,000 ก็โอเคถือว่า นะเราไปต่อกันได้ทุกคน
ครับใครไม่อยากได้เหรียญนี้นะ เกรดผมสวยกว่าแต่อาจจะไม่สู้เอามาแลกผมได้ผมซื้อต้นทุนมา 60,000 10 ปีแล้ว <laughs> ยอมแลก
ยำแรกเลยแหละ
ผมว่าเขาไม่แลกกับผมหรอก <laughs> นี่ผิวสวยนะต้องมาอินเสิร์ตภาพดูนะเนี่ยดูได้เลยว่าผิวสวย
ภาพไป
ผิวมัน
มากนะ
อันนี้เป็นลุงโรง
วับมากมันมีขนแมวนั่นเองมัน
วับมาก นิดเดียวอ่ะ
ตรงขนแมวที่มัน detail นอกนั้นสภาพนอกเลยสวยมาก
อันนี้ของดร.นอร์แมนเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างเหมือนกัน
ก็จะมีดร.นอร์มัน 3เหรียญงวดนี้
เฟือง
นะครับ
ถ้าไหนใครมีโอกาสก็
เหรียญเฟืองร 5นะครับ
ใช่เฟืองรอ5
จะหายากกว่าร4
นี่
ครับ
ตัวแรกที่ผมได้จับนะ ผมว่าผมได้จับเหรียญตำนานเยอะนะที่ผ่านมาเนี่ยนี่เหรียญตัวแรกที่ผมได้จับนะเป็นเฟืองรอ5นะทองแดง
ทองแดง ร4
ราคาเริ่มที่ 150,000 บาท
ของนอร์มันจาคอบมัน
นี่3เหรียญนี้นะ
3 เหรียญครับ
นอร์แมนจาคอบหมด
เหรียญระดับตำนานของดรนอร์แมนก็มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วถึง3เหรียญด้วยกันนะคะ
ใช่แต่
ที่เปิดประมูล
ถ้าใครสังเกตนิดนึงนะเขามีความหมายนะสี label เนี่ยอันนี้สีน้ำตาลอันนี้ standard label ของ NGC สีม่วงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าสีม่วงอาจจะเป็นพวกเหรียญ detail อะไรสักอย่างเนี่ยดูสังเกตที่ label ได้โอเค
เขาจะมีโค้ดของเขา
เขาจะมีโค้ดของเขาต่อมานะครับอันนี้ก็ถือว่า
อันนี้เป็นเหรียญอะไรคะ
เหรียญกึ่งตำลึง อันนี้คือภาษาโบราณเรียกกึ่งตำลึงแต่ปัจจุบันเรียกเหรียญ2 บาท
อ๋อเป็นแบบ
ตำลึงหนึ่งเป็น4 บาทแต่สมัยก่อนเขาเรียกกึ่งตำลึงแต่อันนี้เขาก็เขียน2 บาทนั่นแหละ จะได้เข้าใจง่ายเราบางทีเรียกได้2อย่างเหรียญนี้ความพิเศษเขานะครับ MS 64น่าจะสูงสุดที่ผมเคยเห็น66มั้งถ้าผมจะไม่ผิด66สูงสุดอันนี้64เนี่ยคือเกิน6เกิน MS นี่ก็นับเหรียญได้แล้วล่ะผมว่าไม่เยอะ
นับได้เลยนอก detail ก็เยอะ
หลายแสนนะถ้าสวยๆหลายแสนถ้าไม่สวยก็ 50,000 60,000 70,000 80,000นั่นไม่สวยนะ
จะมีแบบไม่เกรดแล้วก็มีขนแมวขนอะไรก็หลายเหรียญในที่ประมูลนะ
ครับ
เริ่มจาก 30,000 40,000 ก็ลองไป ชมดูได้
มีหลายราคา
นะครับ
อันนี้เริ่มที่ 150,000 บาทนะครับนี่ต้องดูนะนี่สวยนะ มีข้อสังเกตเล็กๆอย่างหนึ่งว่าผมสังเกตเหรียญที่ทำในสมัยรัชกาลที่4อ่ะเขาจะเป็นเหรียญหัวตรง หัวตรงคือด้านไม่จะไม่กลับหัว
อ๋อไม่กลับเหรอะค่ะลุง
ใช่ไม่กลับหัวแต่มารัชกาลที่5จะเป็น
อ่า
กลับหัว อาจจะเป็นพระราชนิยมยุคแรกๆใช่ใช่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกรด63นะครับอันนี้เป็นเหรียญบาทรศ125เหรียญบาทเนี่ย
ยุคแรกๆยังไม่เข้าใจระบบ
มันมีเยอะมากนะสวยๆเนี่ย เหรียญ MS ก็เยอะนะครับแต่ว่าเหรียญ MS ที่เป็นรศเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับเพราะจำนวนเขาน้อยกว่า อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวย นี่ราคาเริ่มที่ 20,000 บาทนะครับ
ก็
ก็ไม่แรง
มีหลากหลายราคาแบบให้จับต้องได้เลยนะคะ
มีหลายราคา อันนี้เหรียญล่อ6นะครับ MS 63ปี61 61ซึ่งจะเป็นปีตัวติดป่ะไหมผมไม่แน่ใจ
ตัวติดครับตัวติด
ตัวติดอันนี้เริ่ม 10,000 บาทนะครับอันนี้ลองเข้ามาดูรายละเอียด แล้วก็อันนี้ที่ข้ามไปนะอันนี้เหรียญหนวด
อันนี้เอามาเพื่อจะมาเทียบกับตัวนั้น
อันนี้มาเทียบแหม
เทียบแต่ไม่แต่ก็ประมูลนะครับตัวนี้ก็เข้าประมูลนะครับสวยนะครับ
มาเทียบ แต่นี้สวยนะนี่ถือว่าสวยอันนี้ติดแค่ว่า detail มันอาจจะเคย clean มาสมัยนึงยุคนึงนานมาแล้วล่ะไม่ใช่เพิ่ง clean หรอกอาจจะ clean มาตั้งแต่60 ปีที่แล้ว
สภาพค่อนข้างสวยคม
สภาพค่อนข้างสวยเลย และที่สำคัญเหรียญนี้นะครับไม่ใช่เหรียญกล่องนะครับ คือถ้าเหรียญกล่องเนี่ยจะมีสวยๆเยอะส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญกล่องเซาะล่องอันนี้คือเหรียญ standard สภาพนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพบน้อย
คุณเจมส์คะเหรียญที่แกะจากกล่องเราจะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยออกมาจากกล่องอะค่ะ
มันมี เซาะล่องเซาะขอบ
เซาะบาก
เซาะบากเพื่อเอาไปติด
ไปเข้าไปในกล่อง
เข้าไปในกล่องมันจะมีขอบถ้าใครสังเกตดูมันจะมีร่อง
ต้องบาก
เนื้อมันจะหายไป
นิดนึงค่ะ
เนื้อจะหายไป
นิดนึงใช่
เหรียญกล่องอะเยอะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เหรียญกล่องนะครับก็ถือว่าใช้ได้ AU เกือบจะไม่ผ่านการหมุนเวียนอันนี้ผ่านไปแล้ว สุดยอดเลย นี่คือเหรียญที่ดร.นอร์แมนจาคอบเก็บเหรียญคอลเลกชันไทยระดับ top ไว้ทุกคนนะครับจะได้ชมเหรียญทั้งหมด เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้น ตัวนี้2สลึงหายากมากๆอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ได้จับเหรียญ2สลึง บอกนะแบบมันไม่ธรรมดานะเหรียญนี้คือปกติเนี่ยนะครับเหรียญช้างเนี่ยนะครับเหรียญช้างเมืองไทยเขาเรียกช้างเมืองไทยเพราะว่าข้างหลังเขียนเมืองไทย